โอเคครับสวัสดีครับทุกคน <laughs> คือวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาบ้านน้องชายกันอีกเช่นเคยนะครับก็คือบ้านไอ้ไอซ์คือเป็นบ้านที่แบบว่าผมไม่รู้เลยว่ามันมีนะเป็นบ้านแบบติดน้ำอะไรอย่างเงี้ยติดเขื่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ชิลดีนะมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเดี๋ยวว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตอนไหนตอนนี้คือมันก็ขายพวกเหล้าพวกอะไรอย่างงี้นะเป็นบ้านไอ้ไอซ์ไอ้ไอซ์อยู่ไหนวะเนี่ย ไอซ์
อ้าว
เฮ้ย
มาแล้วได้
สวัสดีสวัสดี ซื้อตอนไหนเนี่ย
ทำเองซื้อที่เขาเฉยๆแต่ว่าทำเอง
โอ้ซื้อที่อยู่กับใครอยู่กับเมียเหรอ
อยู่คนเดียวขายยาดองมาขายยาดอง
เป็นเรื่องเลยเว้ยพาไปดูหน่อยได้ไหมว่าเองนอนตรงไหนอะไรไงเงี้ย
ไม่ได้นอนที่นี่อันนี้มาแบบเวลาว่างๆตอนเย็นๆนี้ก็มานอนเล่นพอคนมาซื้อยาดอง
โอ้แล้วได้นอนจริงๆไหม
ก็มีบ้างบางวัน
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเขาเข้ามาดูบ้านคุณนะ
ได้เชิญ
โอเคโอเค
ประตูไม่มี
เป็น
ทำอะไร
อันนี้เป็นบ้านคุณใช่ป่ะ
ใช่
โอ
มันก็ลำบากห้น่อยด้วยเพราะว่ายังไม่เสร็จ
เหลืออะไรอ่ะ
ปูกระเบื้องเหลือปูกระเบื้อง
โอ้ อันนี้เหลือปูกระเบื้องเหรอ
ใช่
คือจะปูยาวเลยใช่ป่ะ
ยาวเลย
โอ
ก็นี่แหละก็ป้ระมาณนี้แหละ
เว้ยแล้วนั้นบ้านใครบ้านญาติเหรอ ญาติมันอยู่ด้วย
ไม่รู้บ้านใครเหมือนกัน ใครก็ไม่รู้ บ้านตาน้อยอ่ะใช่ไหมบ้านตาน้อย
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
เนี่ยก็ประมาณนี้แหละนี่ก็นั่งได้แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ขับไม่เสร็จเลย
โอ้ แล้วเป็นไงมาไงมาอยู่นี่คนเดียว
ออกไปคืนเนาะ เหม็น ไม่รู้อะไรเน่า
ทำไมบ้านคุณเป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นอะไรมายังไงถึงมาอยู่นี่คนเดียว
ยาดองหมักยาดองไว้ มันก็มีหลายๆอย่างเครียด
ไม่แล้วทำไมไม่ไปหาพี่พี่ก็จะได้แบบหาบ้านให้อยู่
ไม่เป็นไรหรอกไม่อยากไปรบกวน
อ๋อเองก็เลยมาอยู่คนเดียวตรงนี้
ต่อปะวะน่ะ
อุ้ยต่อ
พูดตัวเบลอเลย
อุ้ยต่อ ต่อหัวหมู แต่มันก็ชิลดีนะ
เปิดขายยาดองนี่
อ๋อเองก็ขายยาดองมีอะไรมั้งเนี่ยมีม้ากระทืบโลงโดไม่รู้ล้มสาวน้อยตกเตียงพญาเสือโคร่งกระชายดำถ้าม้ากระทืบโลงนี่สรรพคุณมันคืออะไรเวลากินเข้าไป
ใช่ ก็บางทีเวลาเราเมาใช่ไหมมันทำให้เราหลับสบายแหละแต่ว่าเมียชอบกวนส้นตีนไง ก็ทืบเลยนี่ก็คือทืบเมียนั่นแหละ
อ๋อมาเอาจริงๆคือม้ากระทืบเมีย
ใช่
แต่ว่าเขาจะเวลาคนกินเขาจะรู้สึกว่าเมียอาจจะไม่ให้ซื้อหรอกเฮ้ยมึงจะกระทืบกูหรือเปล่า
ไม่ มันเป็น ยาดองมันเมาไงทำให้เราเมาแต่เราก็หลับสบายแต่เมียมันพูดมาก
โอเคโอเค อ๋อคือมาอยู่บ้านหลังนี้คือบ้านใหม่ใช้คำว่าบ้านใหม่ได้ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละ
เป็นบ้าน <laughs> บ้านใหม่กับธุรกิจใหม่
ใช่
โอเคโอเคแล้วก็มีแบบโด่งไม่รู้ล้มนี่คือยังไง
ก็โดไม่รู้ล้มก็คือเหมาะสำหรับคนทำงาน คือแบบ ปึงปังทั้งวัน <laughs> แบบไม่มีเหนื่อยไม่มีเมื่อย
อ๋
กลับไปบ้านก็อีกสักกักนึงแล้วก็
อ
ปึงปังอะไร
นอน
โอเค
นะ
ปึงปังอะไร
ปึงปังมากนะ
แล้วสาวน้อยตกเตียงนี่คืออะไรสาวน้อยตกเตียง
สาวน้อยตกเตียงก็คือ ก็เหมือนกัน มันจะมีเนี่ยม้ากระทืบลงเนี่ยอันนี้ก็สาวน้อยตกเตียงเนี่ย
ก็คือว่าโดนม้ากระทืบแล้วตกเตียง
ใช่ที่ยันลงมาเพราะว่ารบกวนเวลาจะนอนทำงานมาเหนื่อยๆกำลัง พลี
โอเค
ไอ้นี่ก็มาเฮ้ยเธอไปซื้อของกินกัน
อ๋อ
ยันก็ให้ซะอย่างนี้ใช่ใช่
กระทืบเมียแล้วพญาเสือโคร่งอ่ะ
พญาเสือโคร่งก็คือแบบว่าใครไม่สามารถที่จะมายุ่งกับเราได้เวลาเราเมา
โอ้พี่ชายกูได้ปลาแล้ว เอ้าแล้วกระชายดำนี่
เหยียบน้ำยังไง
กระชายดำมันสุดท้ายอ่ะ
กระชายดำก็สมุนไพรเหมือนกันนั่นแหละ
โอเคมันสรรพคุณอะไรกินเข้าไปอ่ะ
มันก็บำรุงร่างกายแหละ
โอ้
ประมาณนั้น
บ้านใหม่กับธุรกิจใหม่นะ
ใช่ใช่
เปิดได้กี่วันแล้วเนี่ย
2 วัน
โอ้ขายดีเลยดิ
ไม่มีคนเลย พายุเข้าพังหมดเลยเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นการตกแต่งบ้านสไตล์เลย
สไตล์ modern modern dog
โอ้เป็นบ้านสไตล์ modern
modern
อันนี้โอ้โหถ้าที่ ผมไม่รู้ว่าคุณตีงบมาเท่าไหร่นะเนี่ยมันเป็นบ้านแบบบ้านเรือนไทย
งบไม่จำกัดงบไม่จำกัดเพราะว่าของนี่ก็หาได้ตามกอไผ่
ประมาณกี่บาทในหลังนี้
2,000 กว่าบาทนิดๆ 2,000 นิดๆค่า
ค่าบ้านเหรอ
อะไร
กูช้าไป
ไม่เป็น 2,000
2,000นี่ค่าบ้านเหรอ
ก็ค่าซื้อของนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
ใช่ใช่ซื้อตะปูอะไรอย่างนี้แหละ
โอ้
เพราะว่าตอกกัน
ซื้อตะปู2,000เลยนะ
โอ้ยตอกกันข้างหลังนู่น
โอ้กูคันใหญ่เนี่ยชอบอย่างเงี้ยไงกูชอบอย่างเงี้ยรถอย่างเงี้ย
นี่รถญาติผม
ไอ้ใหญ่ทำเป็นเล่นไป
ใช่
สวยนะ อ๋อแล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะขยับขยายไหมแบบ
ไม่เอาให้เล็กลง อันนี้มันกว้างไป
เขามีแต่ ต่อเติม
อันนั้นนี่คุณนอนบนเปลหรือว่านอนในโพรงนั่นน่ะ
นอนในโพรง
โอ
เปใช้ไม่ได้เปยุงกัดหลัง
้ ก็คือว่ามีเปลมีอะไรชิวๆนะ
ใช่ใช่มันเปยุงเจาะ
โอเคโอเคโอเคแต่อยู่คนเดียวใช่ป่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
โอเคโอเคโอเค
บางทีก็มีเพื่อนเพราะว่าบางทีคนมากินแล้วก็เมาหลับที่นี่มั่งก็มี
นอนด้วยกันเหรอ
นอนเลยผมก็ปูให้เขานอนด้วย
โอ้โอเคโอเคก็โอเคนะกับธุรกิจคนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ก็
มันตีโจทย์ตลาดนะตอนเนี้ยแต่คาดว่าจะไม่กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วใช่ไหมจะอยู่นี่เลยใช้ชีวิต
เรียบง่ายเรียบง่าย อาจจะไปบ้างบางครั้งแต่ผมก็รู้สึกมีความสุขกับบ้านหลังนี้มากกว่า
อ๋อ แต่ว่าทะเลาะกับครอบครัว
ใช่กับเรื่องขายยาดองนี่แหละ
อ๋อแม่ไม่ชอบเหรอ
เขาไม่อยากให้ผมขายเขาบอกว่าไปขายทำไม
แม่ไม่ชอบไปขายยาดองแต่ว่าใจคนเรามันรัก
ใช่
เสี้ยนต่ำ เสี้ยนต่ำว่าอยู่อะไรเจ็บๆเดินอย่างนี้ก็เจ็บเจ็บเจ็บเว้ย ปากเข้าไปได้ไงเนี่ย
วันหลังผมเอาเพื่อนจากกรุงเทพมาปาร์ตี้ด้วยนะเนี่ย
โอ้สบายตรงนี้รับได้เลยน้ำหนักได้2 โลตรงเนี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยว
นี่มีจุดชมวิวด้วย
คุณพาผมว่าไปดูคุณพาผมว่าไปดูปลาได้ไหมปลาในโซน
โอเคอุ้ย ไม่เดี๋ยวเขาเอาคุณนำจุดชมวิวให้สำหรับคนที่กินแล้วแบบอยากชมวิว
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยก็มายืนจิบอย่างนี้ได้เลยเนี่ย
โอ้นี่ก็ชิวๆเลยใช่ป่ะ
ลองเดินได้ลองเดินไปดูได้อันนี้น้ำหนักได้แค่คนเดียวอย่าเพิ่งเข้าไปทีละคน
ไปที่แค่คนเดียวเข้ามาเป็นหมู่คณะ
ก็ทีละคน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวล่วงมาเจ็บรับผิดชอบอีก
เดี๋ยวงี้เดี๋ยวคืออันนี้เป็นบ้านคนคุณอาจจะรู้จักเดี๋ยวผมขอไปถามคุณน้องคนนั้นหน่อย
โอ้โห
คุณน้อง คุณลุงมา ไป
เอ้ยแต่ว่าคนนี้ผมไม่รู้จักนะ
ฮะ
เขาไม่ผมไม่รู้จัก
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ให้เอาเลย
ลองถาม
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เรื่องนี้
ลองถามเขาแล้วกัน
ครับลุงได้ไหมครับ 2 ตัวแล้ว2 ตัวเหรอครับ ลุงตกงานยังครับ อ๋อเพิ่งมา
นี่ก็ปลามาแบบสายเหมาะกับสายแคมปิ้ง
โอ้ พื้นที่ตรงนี้คุณทำให้คนแคมปิ้งด้วย
Yes sir
อันนี้ของคุณหมดเลยไหมนี่
ของผมหมดแหละผมก็กวาดซื้อไปเรื่อยอ่ะ
โอ้โหสุดเว้ย
เนี่ยนี่แคมปิ้งริมน้ำอะไรเนี่ย
กวาดซื้อไปเรื่อยเลยเหรอ คุณพาผมเดินชมหน่อยนะวันนี้ผมอาจจะรบกวนไปเยอะมากหรืออะไรอย่างเงี้ย
ได้ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ผมนั่นแหละแต่ผมเป็นห่วงคุณจริงๆว่าคุณมาอยู่ว่าผมเอ้ยคุณมาอยู่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคุณอยู่ได้
ไม่เป็นไร อยู่ได้ผม อยู่ได้ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วไอ้หนุ่มระวังไม้ที่หัว
ชิวๆนะ โอเคเดี๋ยว โอ้ยคุณรู้หมดเลยนี่ว่ามีไม้
นี่เนี่ยผมเห็นเนี่ย ก็มันห้อยอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเดิน
เฮ้ยเอ็งอย่าผลักดิ
เดี๋ยวผมขอเดินชมอะไรแถวนี้หน่อยนะ
เอ็งเดินตามหลังดิ พี่จะเข้าป่า
ผมจะ ขอเดินชมหน่อยนะพี่
เอาเลยตามสบาย
เอาแล้ว พี่เขาจะมาขอของอะไรพี่หน่อย
ผมจะมาขอเนี่ยพี่
อะไร
ผักตบอะ
ผักเลยนะ
ผักตบ
พี่มันมีแต่ผักตบชวานี่เองนี่ขึ้นไปยืนเล่นได้เลย
ลูกพี่
พี่ทำไหมเหรอ
ไม่รู้ใครทำไว้
สำหรับแบบว่า
สำหรับพวกดื้อๆอะไรปะ
ผมมาขอแต่ว่าลูกพี่ต้องลงไปเอาให้ผม
ต้องไหว้ก่อน
ผมลงไปไม่เป็น
ไหว้ก่อนนะ ไหว้ก่อนไหว้ยัง
ผมว่าแล้ว
ไม่คือวันเนี้ยคือเราจะมาเอาผักตบแล้วผมขอสอบถามเนี่ยผมรู้สึกว่าผืนป่าเนี่ยคือผมทำโรงเรียน
อืม
ส่วนตัวผมแล้ว <laughs> ผมเป็นครูอยู่บางกะปิ
อืม
ผมทำโรงเรียนแล้วว่าปีหน้าจะเอานัก ปีหน้าจะพานักเรียนมาเข้าค่าย
อันนี้ต่างหูเวลาจะไปออกงาน
ต้องหูธรรมชาติ
โอ้ต่างหูธรรมชาติ
เวลาพี่จะไปออกงานก็พี่ก็ใส่ประมาณนี้แหละแต่ว่านี่มันใส่ไม่ได้
คือว่าผมเนี่ยทำโรงเรียนอยู่แถวบางกะปิแถวบางบัวทอง
เอ็งก็กินหรอกกะปิอ่ะ
ไม่ใช่
กินมาก่อนแล้วเหรอ
คือแล้วผมจะแบบว่าพานักเรียนของผมเนี่ยมาเข้าค่ายที่นี่ได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
มีค่าใช้จ่ายอะไรหรือไม่ครับ
ไม่สำหรับเองไม่เป็นไรน้องคุยกันง่าย
ขอบคุณนักเรียนพันกว่าคนนะ
จะอยู่ได้หรือเปล่าหรอพื้นที่พี่ก็ไม่ได้กว้าง
อยากให้
ไม่แต่ฝากแต่เรื่องนี้นิดนึงคือเดี๋ยวผมขอพูดกันนะ
ครับได้ครับ
คือนักเรียนผมพันกว่าคนผมขอเลยว่าขอเป็นรีสอร์ททำรีสอร์ทให้นักเรียนผม
เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกัน
แล้วก็ทำแอร์ Wi-Fi คอมพิวเตอร์
โอ้โหนี่นักเรียนอะไรของมึงมัน
เป็นนักเรียน international
ใช้ iPhone 14ทุกคนใช้
อินเตอร์คูลเลอร์
iPhone 14ทุกคนพันกว่าคนอ่ะ
ได้ไหมครับเอา
แล้วค่าเทอมเอ้ยพี่อยากพาลูกพี่ไปเรียนบ้างวะค่าเทอม
ค่าเทอม 2,000
ไอ้น้องไอ้น้องใจเย็น
ค่าเทอม2,800
ค่าข้าว20,000
มื้อละ20,000ครับ
เออกูว่าแล้วทำไมมึงถึงใส่ทองเส้นเบลอเลย
นี่แหละโกงนักเรียนมา
ไอ้นี่หลอกตังค์นักเรียน
ได้ยินนักเรียน 3 คน
เออ เฮ้ยเอาดี เฮ้ยพี่อยากเป็นภารโรงอ่ะน้อง ให้มาพี่
พาลงไม่มีพาลงไม่มี
แล้วทำความสะอาดใครทำอ่ะ
ไม่มีทำคนไทยเป็นคนง่ายกินเสร็จที่ตรงนั้นแล้วเราเปิดโรงเรียนใหม่
โรงเรียน
ผู้ปกครองโง่ๆจะมาเรียน พาลูกมาเรียนนี่คือเอาตอนนี้ให้จบกันไปเอาบางตัวเดียวไปมา
ช่วงนั้น เอาตัวปลาตัวไม้ผมหน่อยพี่
ก็เองก็ลงไปหยิบเลย
ผมจะไปทำปุ๋ยไง
เองก็ลงไปหยิบสิ
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง
พี่ไปเอาให้เขา
ไม่จำเป็นเราจะไม่ซื้อพวกสารเคมีเราจะไม่เอา เราใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้นลงไปเอาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยลงไป
อันนี้คือโรงเรียนที่ทำอยู่ตอนนี้คือว่าทำเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ใช่
ก็เลยจะทำปุ๋ยไปเอาให้พี่หน่อย
เองก็ลงไปเอาดิให้พี่เขา
ไม่ผมไม่ลดตัว
แล้วทำไมพูดงั้นอ่ะ
ลงไป
ไปพี่ตีลงไปเอา
คุณได้ทำอะไรครับเนี่ย
เก็บผักตบ
โอ้เก็บไปทำอะไรกินครับเย็นนี้
ผัดผักตบ
กินกับใครครับ
คนเดียว
โอ้เฮ้ยคุณทำอาหารเองด้วยเหรอ
ไม่ซื้อเอา
อ้าวแล้วเก็บอ๋อเก็บให้ร้านทำ
ใช่
โอ้เก็บไปที่ร้านทำให้คุณมีความสุขไหมที่ได้เจอผมเนี่ยวันเนี้ยคือเราไม่ได้เจอกัน2
คือ
วันแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ผมหิวข้าวด้วยตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาเก็บผักตบเนี่ยแล้วอย่างเหม็นอ่ะ
โอ
แล้วพาไปผัดกับหมู
้ โอเคคืออันเนี้ย
เขียวๆอ่ะผมชอบ
คือรายการที่ผมทำคือรายการแบบมาดูบ้านมาดูแบบว่าคุณทำงานอะไรมีบ้านถึงมีบ้านรวยขนาดนี้
โอ้โห
<coughs> อันนี้คือคุณตอบท่านผู้ชมได้ไหมว่าคุณทำงานอะไรถึงมีบ้านรวยขนาดนี้
ด้วย ก็ ซักอบรีดครับ
โอ้ ทั่วประเทศเลยดิ
เอาใส่เลยใส่
ร้านเดียวครับ
ใส่ใส่ใส่
ที่ไหน
ที่สุราษฎร์
ใส่ใส่
ถ้าตบแต่มี <laughs> ดูดิเละหมดเลย โอ้ยไม้ไผ่จะทิ่มหน้า
เอ้ยไม่จริงหัวช้าง
เออ
ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็ได้มาดูบ้านน้องชายไอแล้วนะครับก็เป็นที่เราขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ที่เองบอกพี่คือหลังนี้อีกหลังนึงที่เองซื้อไว้
เอาไม่เอา
เอา
เดี๋ยวเอาโอเคพอ
คือหลังนี้ของเองได้ใช่ปะ
เออ ก็ได้
เดี๋ยวเราหน้ามาดูนะแล้ว
มึงจะเอาจริงเหรอ
หน้ามาดูบ้านเองหลังนี้ด้วย
ดูได้เลยภายนอกนะ
โอ้ทำไมถึงปิดอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร
เบื่อ
อ๋อเบื่อหลังนี้
คนเข้าไปบ่อยเกินทางนี้
โอ้ก็เลยปิดเลยไปเองก็เลยแบบสร้างหลังนี้สร้างไปเท่าไหร่
6,000 มั้ง
เท่าราคา125เลยนี่
6,000หนอ เล่นก็สร้างรั้วกั้นเลยปิดเลยเพราะว่า
ปิดรั้วนี่อีก
ไม่อยากให้
20,000 กว่าบาท
โอ้ไม่อยากให้ใครเข้าไป
รั้วแพงกว่าบ้านอีก
แต่ว่าถ้าวันไหนอยากอยู่ก็เดี๋ยวเองก็มาถางหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ทางเดี๋ยวทางจัดการ
แต่เองอยู่หลังนู้นก่อนใช่ปะ
ใช่ค่อยๆไป
โอเคขอบคุณมากนะที่มาเยี่ยมชมขอบคุณพี่กลับก่อนนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากนะ เจอกันขับรถดีๆนะ
เจอกัน ครับบ๊ายบายสวัสดีครับคุณผู้ชมบ๊ายบายขับด้วยไปไหน
เจอกันนม อยู่ทำไม ที่บ้านกูนี่
แล้วมึงถ่ายทำไมอ่ะ